คุณมีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ คุณมีความคิดว่าคุณจะต้องชนะ คุณจะต้องสำเร็จให้ได้ในช่วงนี้การงานถือว่าดีนะ เพราะว่าคุณมีเงินใหญ่รออยู่นะคะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะ การงานดีถือว่าถึงการงานของคุณเนี่ยจะมีความขัดแย้งกันบ้างในเพื่อนร่วมงาน แต่ก็ถือว่าเป็นการขัดแย้งที่เหมือนว่าคุณเอาชนะได้ คุณประสบความสำเร็จนะ แล้วก็การเงินถือว่าดีนะคะ การงานหนัก ทำงานหนักแล้วก็ได้เงิน เงินดีนะ การเงินมีคนช่วยเหลือนะคะ ได้คิงเหรียญนะ ดวงของคุณเนี่ยมีคิงเหรียญขึ้นมาแสดงว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมีคนช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลบ้างในเรื่องของความรักเนอะ แล้วก็ช่วงนี้ความรักเนี่ยบางคนนะ ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหานะ คุณขอให้คุณนิ่งเข้าไว้ คุณนิ่งนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้นะ บางคนอาจจะแบบเหมือนเป็นการระแวงระวังได้เนอะ แล้วก็เหมือนแบบอาจจะหาเรื่องหาราวให้กับคนรักได้ช่วงนี้นะ ขอให้นิ่งแล้วเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้นะ เพราะว่าดวงความรักของคุณนะเป็นดวงดี เป็นความรักที่เหมือนมีความผูกพันต่อกันนะคะ แล้วก็ในดวงของคุณนะ ช่วงนี้นะ สิ่งที่คนวันจันทร์อยากจะแก้ไขนะคะ ช่วงนี้นะ เหมือนตอนนี้คุณก็อยากจะมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะ แล้วก็อยากให้คนมาช่วยเพื่อให้งานเนี่ยสำเร็จขึ้นนะคะกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ มองหาลู่ทางใหม่ๆ ในเรื่องของการงานอยู่นะ หรือช่วงนี้คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยอาจจะไปเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ในช่วงนี้นะ ถือว่าคุณจะช่วยเขาได้หรือมีคนเข้ามาขอคำปรึกษากับคุณ หรือคุณอาจจะไปขอคำปรึกษากับคนอื่นได้ก็ถือว่าดีนะคะในช่วงนี้นะ แล้วก็คุณมีไพ่ที่บ่งบอกว่าเหมือนตัวคุณเนี่ยมีความโดดเด่น ช่วงนี้คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะทำอะไรจะมีความโดดเด่นนะ เขาเรียกว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้นะ ก็ทำแล้วประสบความสำเร็จทำแล้วมีความสุขนะ ช่วงนี้นะ ขอให้คุณทำไปนะคะ แต่ว่าเหนื่อยหน่อยเหนื่อย แต่ขอให้คุณมุ่งไปได้เลยนะ สู้ไปได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะสำเร็จนะคะ ต่อให้คุณจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะ บางทีอุปสรรคของคุณเนี่ยมันจะเป็นแค่ความคิดนะ มันเป็นแค่ความคิดหรือมีคนเข้ามาขัดแย้งอะไรกับคุณเนี่ย ขอให้คุณตัดไปคุณนิ่งแล้วคุณจะสำเร็จนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้สิ่งที่จะช่วยเหลือคุณคือ คุณจะต้องตัดความกังวลออกไป บางคนเนี่ยมีความระแวง มีความระวังในเรื่องของความรัก การงานการเงินเนี่ยคุณตัดออกไปเลยในช่วงนี้นะ เดี๋ยวสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะ เพราะว่าคุณมีไพ่อัศวินถ้วย อัศวินถ้วยแล้วก็มีไพ่ The Emperor หมายถึงว่า คุณจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ คุณจะมีผู้ใหญ่เมตตาและดวงของคุณนะคะ มีดวงที่จะเดินทางไปเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะ มิตรใหม่มิตรเก่าเนอะถือว่าเป็นมิตรที่ดีนะ คุณมีคนช่วยเหลือ คุณมีคนรักนะคะ แล้วก็สิ่งที่คนวันจันทร์คิดในตอนนี้เนอะการงานของคุณ คุณอยากจะสำเร็จบางคนเนี่ยมีการแข่งขัน มีการทำกิจการเนอะมีการเริ่มต้นกิจการทำกิจการอยู่ในช่วงนี้นะบางคนมีการขยับขยายกิจการได้ ถือว่าคุณจะสำเร็จนะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่น คุณตั้งใจ คุณอดทนนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้นะคะ โดยรวมนะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ถือว่าดวงดี งานหนักจริง งานเยอะจริง แต่คุณมีเงินเข้ามา คุณมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ คุณมีผู้ใหญ่เมตตา ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะ คุณทำตัวเองให้โดดเด่นเข้าไว้ แสดงความสามารถของตัวเองให้เต็มที่นะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะ เพราะดวงคุณเนี่ยเป็นดวงที่ประสบความสำเร็จ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออยู่ข้างหลังนะคะ ขอบคุณค่ะ